รถบาร์9ก็9ไปดิทำไมวะ อุ้ย สเกลอย่าเรื่องมากสิ แค่นี้ก็ได้ละโอเค เกรงว่าจะดึกมาก border จะค่อยๆลดลงนะค่อยๆลดลงจริงๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห โทษทีนะชินนท์ อืม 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 อืมอืม อืมอืม อืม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  อาริกาโตโกไซมัส จีเจ จีเจ อ่าฮะ อาริกาโตโกไซมัสพี่นนท์ไม่มีแอปเปิลเห็นเลยเหรอ โอเคไม่เป็นไรหรอกจีเจ โอ้โหนี่ไงนี่คือการเล่น UC ของจริงครับผมเพราะจริงของจริงมันยิ่งกว่านี้นะคือของจริงคือดาบ sharpness นี่ผมคงพังไปแล้วถ้าเกิดเป็นของจริงนะผม ว่า UC จริงๆมันไม่ได้เล่นกันอย่างนี้ครับ UC จริงๆเล่นกันทั้ง200-300 คนอ่ะคิดดูดิ ดาบ sharpness ก็มีพังกันแล้วครับ โดยเฉพาะดาบเหล็กเนาะ UC จริงๆก็เลยแนะนำกันใช้ดาบเพชรกันนะแล้วมันเป็น 1.7.10 ได้ไง ก็ใช้ดาบเหล็กกับดาบเพชรมันก็ไม่ต่างกันหรอกแต่ดาบเหล็กไอ้ดาบเพชรดีกว่า อยู่ไหนอุ้ยอุ้ย อุ้ยอยู่ไหน อยู่00ฮะ0ไม่ได้แดดแล้วครับ Nobody good job fucking hands up ตึ๊ด0แล้วผมว่า จะ บกเดินนะบก ขี้เกียจเดินอ่ะโอเค ไม่นะ ไม่เอากับดักใช่ไหม ไม่เอากับดักนะ เจฟเฟสอยู่ไหนครับ เฮ้ย เหมือนจะทางไกล มันเป็นกล้องส่องทางไกลครับผม ไม่ต้องห่วงครับเฟสเดี๋ยวผมไปหาเองครับเนี่ย มาเลยครับเจ๊ เชื่อมั่นในพลังของโยดา เดี๋ยวผมจะใช้หนูอย่างเดียวนะ อุ้ยอ่ะ อยากจะบอกว่า snowball 1.10 มันไม่ทำอะไรอ่ะ คือ 1.10 ไม่ทำ damage 1.10 ไม่ทำ 1.10 ไม่ทำ damage <laughs> โอ้ยลากตอนนี้อ่ะโอเค แต่แป๊บเจ๊1.10 ไม่ทำ damage โทษนะเจ๊พอดีว่า ผมมากิน arrow รู้จักเปล่า โอเคโอ้ย นี่เจ๊พาพวกมาใช่ไหม โอเคครับไม่เป็นไร โอ้เฮ้ยไม่ได้จะได้คิดครับผม โอเค มา เราบาโอพีครับ จีจี จีจี เอ็กมัส พลาดอะไรไป จีจี TY for hosting จบแล้วครับผม ขอบคุณทุกคนนะที่ดูซีรีส์นี้ครับโอ้จูคาเจซีเหนื่อยมากครับ จีจีครับโอเค ขอบคุณจูคัททุกคนนะที่ชวนมาเล่นด้วยนะขอบคุณในแม็กที่มาทักพาไปเล่นด้วยนะผมถึงบอกผมบอกว่าจะไม่ไปเล่นแม่งก็จะบอก ให้กูเล่นได้โอเคครับขอบคุณนะครับผม พี่ทูไปถามพี่ทูเลยพี่ทูตัด แบบไมโดซ่าได้ไหม ตัดแบบไมโดซ่าได้ไหม part ละ 5-6 นาที อะไรงี้ ตัดกูไม่ได้ดูมัน part ละ5-6 part ละ5-6 นาที5-6 นาทีไงพี่ part ละ5-6 นาทีไงพี่ ตายเพราะลาวา ทุกคนตายเพราะลาวาหมดนะผมว่า6 นาทีไงพี่ ดีแล้ว ลาวา โอพี แล้วผมต้องแอบอยู่ในที่ที่ โอ้โห ยอมบี้ I'm so sorry เหนื่อยจริงเหนื่อยจริงจัง ใช่ผมก็เหนื่อยเหมือนกันครับ อ้าวแล้วแต่ ใครพี่ โอเคครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจูคัต UHC มาจนจบตั้งแต่ part ที่1นะครับจนถึง part ที่7หรือ8วะ น่าจะเป็น part ที่ แกะน่าจะเป็น part ที่8นะครับผมนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูตั้งแต่ part ที่1 part ที่8หรือว่าคนที่ดูแบบดูที่ part ที่8ว่าใครชนะหรืออะไรก็ได้นะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอดนะผม โอเคการตัดต่อนี่ผมถือว่ามันก็เหนื่อยพอสมควรเนาะ นะครับโอเคครับต้องขอบคุณทุกคนนะที่ดูติดตามและติดตามซีรีส์นี้มาตลอดมานะผม แล้วก็ขอบคุณทางจูคัตทีมนะครับที่ชวน มาเล่นนะไปผมมีคลิปดองในการลงนะผม แฮ่ นะเพราะว่าคลิปดองผมไม่แทบจะหมดแล้ว นะผมก็เลยพอมาเล่นจูคัต UHC ก็คลิปดองก็เพิ่มพูนนะผมครับ นะผม โอเคนะฮะถ้าเกิดผมผิดพลาดประการใดหรือทำอะไรผิดไปใน UHC ครั้งนี้นะผมต้องขออภัยด้วยนะผม นะฮะก็ ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับนะ โอเคครับ เจอกันใหม่ part หน้าครับบาย